ตอนนี้ก็เดิน มาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ โอ้โหไม่รู้มาเดินป่าหรือว่ามาบินโดรนกันนะครับวันนี้ <laughs> โอ้ย บรรยากาศ โอ้ยเหมือนกับมาเดินป่าเลยครับตอนนี้โอ้ย ไร่พวงทองครับโอ้ย มาเที่ยวกันได้ครับที่จังหวัดสงขลานะครับ
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
โอ้ ครับสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับในรายการ MR.ZUZOO นะครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย วันนี้ MR.ZUZOO จะมาบินโดรนนะครับที่ไร่พวงทองนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ย ตอนนี้บรรยากาศก็ทุลักทุเลมากเลยครับโอ้ย ขึ้นทางเดินขึ้นไปประมาณ1.5 กิโลนะครับเดินขึ้นไป ไร่พวงทองนะครับโอ้โห ไปกันต่อครับ ไปดูไร่พวงทองกันได้เลยนะครับ เราไปไร่พวงทองกันเลยนะครับตอนนี้ก็เดินอยู่นะครับ ยังไม่ถึงเลยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ดูว่าบรรยากาศสองข้างทางนะครับระหว่างการเดินไปไร่พวงทองนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ สวยนะครับไร่พวงทองอ่ะ เนี่ย MR.ZUZOO เดินอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ย วันหลังต้องพารถมอไซค์มาแล้วครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โห เดินเข้ามาประมาณสัก 1-2 กิโลนะครับ จากจุดที่MR.ZUZOO จอดรถไว้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับบรรยากาศสวยดีนะครับ ดูว่าโอ้โห ป่ายางทั้งนั้นครับโอ้โหเหมือนกับเดินในป่าเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอ้โห ไปกันต่อครับไปกันต่อครับยาวไปเลยครับ มีขนำด้วยเห็นไหมโอ้โหขนำหลังน้อยครับโอ้โห ก็ได้ถึงแล้วนะครับตอนนี้ไร่พวงทองนะครับ เดี๋ยวจะไปบินชมให้ดูกันนะครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงครับโอ้ โหสวยมากเลยครับบรรยากาศ เห็นหรือเปล่าโอ้โห MR.ZUZOO บินให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับ ไร่พวงทองเห็นหรือเปล่าโอ้โหมองไป ไกลสุดขอบฟ้าเลยนะครับ ยาวไปเลยครับ MR.ZUZOO ยาวไปยาวไป วันนี้มาให้ดูไร่พวงทองของจังหวัดสงขลากันนะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับโอ้โหกว่าจะเดินเข้ามาถึงนะครับโอ้โหประมาณระยะทางประมาณ 1-2 กิโลนะครับไร่พวงทองอ่ะ เป็นไงเป็นไงโอ้โห ดูกันไปเลยนะครับ เห็นภูเขาอะไรต่างๆโอ้โหสวยงามมากเลยครับสวยงามมากเลยครับ นี่ก้มเจ้าโดรนลงมาสักหน่อยนะครับโอ้โห บรรยากาศคลาสสิกโรแมนติกมากเลยครับโอ้โห ไร่พวงทองนะครับ ของจังหวัดสงขลานะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ บรรยากาศ คล้ายๆกับควนคานเหลาเลยนะครับที่ MR.ZOOZOO เคยบินมานะครับ นี่เป็น แลนด์มาร์คแห่งใหม่ก็ว่าได้นะครับจังหวัดสงขลาตอนนี้มีชื่อเสียงอยู่นะครับไร่พวงทองอ่ะ ยาวไปเลยนะครับ นี่ให้ชมบรรยากาศ ด้านล่างก่อนนะครับ ให้ชมบรรยากาศด้านล่างอยู่นะครับตอนนี้โอ้โหเป็นไงเป็นไงครับผม สวยนะครับไร่พวงทองอ่ะ เดี๋ยวจะบินวนแบบ เดี๋ยวจะบินวนแบบก้นหอยให้ดูนะครับอ๋อบินวนแบบก้นหอยให้ดูนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากเลยครับตอนนี้โอ้โหเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้โหคลาสสิกมากเลยครับโอ้โหตอนนี้ มิสเตอร์ซูซู เหงื่อแตกหมดแล้ว เหงื่อแตกหมดแล้วตอนนี้โอ้ย อยู่ที่ไร่พวงทองโอ้ย เหงื่อแตกหมดแล้วครับตอนนี้โอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย สวยไหมครับสวยไหมครับโอ้โหบินวนกันไปเลยนะครับ ใช้โหมด tracking ครับอ๋อบินวนแบบ ก้นหอยนะครับโอ้ย นั่งดีกว่าโอ้ยMR.ZOOZOO โอ้ยนั่งบินโดรนไปเลยนะครับวันนี้เป็นไงเป็นไงโอ้โห สวยมากเลยนะครับ เนี่ย นั่งเช็ดเหงื่ออยู่นะครับตอนนี้ ยาวเลยครับ MR.ZOOZOO โอ้ยฝากด้วยจบด้วยนะครับไม่เป็นไรครับ MR.ZOOZOO ชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วครับโอ้ยมาบินคนเดียวมาถ่ายคนเดียวนะครับวันนี้โอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยยาวไปเลยครับ MR.ZOOZOO สวยไหมครับสวยไหมครับบรรยากาศด้านบนอ๋อ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้ย นี่ อลังการงานสร้างมากเลยครับโอ้ยที่นี่ โอ้ยวันนี้เหงื่อแตกมากเลยครับโอ้ยไม่เท่เลยครับโอ้ย <laughs> ยาวเลย เนี่ยนั่งแบบนี้เลยครับโอ้ยนั่งบินกันตรงนี้เลยครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงครับโอ้ย ดูบรรยากาศด้านบนนะครับนั่งบินกันแบบนี้เลยนะครับ ยาวไปเลยครับ MR.ZOOZOO ยาวไปยาวไป ไม่อยากจะบอกเลยครับว่าบรรยากาศด้านบนมันสวยมากเลยครับตอนนี้โอ้โหแต่ MR.ZOOZOO นั่งอยู่กับพื้นนะครับตอนนี้ <laughs> ชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วโอ้ยมานั่ง เหมือนนั่งบนคนเดียวครับ <laughs> แล้วไงครับโอ้ย ไม่แคร์อยู่แล้วไม่แคร์สื่อครับโอ้ยยาวไปเลยครับ นี่เห็นบรรยากาศมุมกว้างเลยจะเห็นบรรยากาศมุมกว้างของไร่พวงทองนะครับโอ้โห ที่เขาว่าสวยนะครับแม้ทางเข้า ก็ลำบากแล้วครับโอ้โหมาเจอความสวยงามก็อีกครับโอ้โหไม่เป็นไรครับคุ้มครับคุ้มครับโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ คุ้มนะครับ MR.ZOOZOO ว่าคุ้มนะครับยอมลำบากนะครับ ยอมลำบากเพื่อเธอนะครับ เดี๋ยวก็บินแบบสวิงให้ดูเลยนะครับแบบสวิงนะครับแบบสวิงอ๋อ บินวนแบบสวิงครับโอ้โห ดูไปเลยครับ อ๋อขอนั่งก่อนครับ โอ้ย เห็นหรือเปล่าโอ้ย ไม่เป็นไรครับผม เป็นคนชอบอยู่คนเดียวครับชอบชีวิตของผมเป็นชีวิตที่สันโดษนะครับอ๋อ ก็นั่งบินโดรนเล่นๆเนี่ยก็ความสุขของผมโอ้ เป็นไงเป็นไงโอ้ย ให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศแบบสวยๆนะครับอ๋อตอนนี้ก็ให้เจ้าโดรนทำงานอยู่นะครับตอนนี้โอ้ย เจ้าโดรนของผมก็ทำงานอยู่นะครับตอนนี้ อ๋อ สวยมากเลยครับบรรยากาศอ่ะ เหนือคำบรรยายครับเหนือคำบรรยายนะครับ นี่ถ้ามีเธอมานั่งบินข้างๆกับผมก็คงจะดีนะครับ <laughs> เป็นไงเป็นไงโอ้ย ไร่พวงทอง นี่ปรับ frame rate ลงมาสักหน่อยนะครับ อ๋อ ปรับ frame rate ลงมาสักหน่อยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ก็นั่งบินกันไปเลยนะครับไม่เป็นไรครับโอ้โหสบายสบายอยู่แล้วชีวิต MR.ZOOZOO สบายสบายอยู่แล้วนั่งบินไปเลยนะครับโอ้โห ดูภาพบรรยากาศมุมกว้างไปเลยนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงครับโอ้โห ยาวไปเลยครับ MR.ZOOZOO สงขลามีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับสงขลาที่เที่ยวบางที่อาจจะลึกลับไปหน่อยนะครับ แต่ MR.ZOOZOO มาจนได้นะครับโอ้โหเดินเข้ามาโอ้โหระยะทาง2 กิโลได้นะครับโอ้ตอนนี้โอ้โหเหงื่อแตกหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับแต่ MR.ZOOZOO เป็นคนที่ออกกำลังกายนะครับ เห็นไหมครับสวยนะครับไร่พวงทองอ่ะโอ้ย สบายสบายอยู่แล้วโอ้ยมาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้ครับโอ้ยบรรยากาศเหมือนกับควนคานเหลาเลยนะครับ ไปดูกันได้ครับควนคานเหลาที่ MR.ZOOZOO บินไว้นะครับ ใน EP ที่เท่าไหร่กันแล้วก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับโอ้โหเยอะซะเหลือเกินนะครับ <laughs> โอ้ย เนี่ยเขาจะมีรีสอร์ทอะไรต่างๆไว้ให้ท่านผู้ชมได้พักนะครับตอนเช้าๆน่าจะมีทะเลหมอกนะครับ ตอนนี้ก็บินวนแบบ สวิงนะครับบินวนแบบสวิงให้ดูนะครับ จะได้ภาพแบบอลังการนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โหอลังการหรือเปล่าโอ้ MR.ZOOZOO ว่าอลังการนะครับ เนี่ยก็นั่งบินอยู่คนเดียวเนี่ยครับผม ชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วผม แล้วไงครับโอ้โหผมทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วผม นี่สวยมากเลยครับโอ้โหไร่พวงทองเห็นหรือเปล่าโอ้โห นี่ มาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้โอ้ยตอนนี้ก็เมื่อยแล้วครับโอ้ยนั่งปกติดีกว่านะครับผม โอ้ย เหนื่อยครับเหนื่อย เลยนะครับบินยาวกันไปเลยนะครับ สงขลามีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายครับโอ้โหไม่ว่าสะพานตินสูลานนท์สวนป่าเปรมอะไรต่างๆครับโอ้ย เป็นไงเป็นไงครับมาเที่ยวกันได้นะครับเขาคอหงอะไรก็ MR.ZOOZOO ไปบินมาหมดแล้วนะครับ ยาวไปเลยครับ MR.ZOOZOO นี่ก็บินแบบธรรมดานะครับโอ้ยบิน MR.ZOOZOO บินเองอยู่นะครับตอนนี้โอ้ย ไม่ต้องใช้โหมดอะไรเลยนะครับ บินเองก็สวยนะครับโอ้ย นี่ บรรยากาศด้านบนเห็นหรือเปล่าโอ้โหมีป่ามีเขามีเรามีเธอนะครับ ฝากด้วยจบด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำช่องนะครับ ยาวไปเลยครับโอ้ยนั่งบินอยู่คนเดียว โอ้ สวยนะครับไร่พวงทองอ่ะ มาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้ครับ น้องหมามาทำไมครับน้องหมา ไม่เคยเห็นนะครับ น้องหมามาทำไมครับไม่เคยเห็นนะครับโอ้โหคนนั่งบินโดรนอยู่คนเดียวโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไปเลยครับไปเลยครับน้องหมาไปเลยครับจะบินโดรนครับจะบินโดรนครับ ก็เจอเรานักท่องเที่ยวครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ นี่เจอเรานักท่องเที่ยวครับ อยู่ด้านบนครับ ก็บินกันไปเลยนะครับไร่พวงทองสวยนะครับสวยนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่ MR.ZOOZOO ก็บินไปได้สักพักแล้วนะครับตอนนี้อ๋อเป็นไงเป็นไงครับ เดี๋ยวจะเรียกเจ้าโดรนกลับมาเลยนะครับ เห็นไปถึงสะพานติณสูลานนท์เลยนะครับเห็นหรือเปล่าโอ้โห บริเวณ เห็นไปถึงสะพานห้าแยกอะไรแบบนี้ครับโอ้ยเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้โหสวยสวยมากเลยครับสวยมากเลยครับบรรยากาศ คลาสสิกมากเลยครับโอ้โห เดี๋ยวจะเรียกเจ้าโดรนกลับมาแล้วนะครับ
Return to home.
เรียกเจ้าโดรนกลับมาแล้วนะครับ นั่งบินอยู่คนเดียววันนี้ครับผมสบายใจครับ สวยหรือเปล่าไร่พวงทองผมว่าสวยนะครับ วันนี้ก็บินให้ดู ไร่พวงทองได้สักพักแล้วครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับวันนี้ เป็น EP ที่13นะครับ จบลงไปแล้วนะครับขอบคุณครับ ไปกันต่อครับเรียกเจ้าโดรนกลับมาอยู่นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับวันนี้ เป็นไงเป็นไงครับสวยหรือเปล่าไร่พวงทอง MR.ZUZOO มาบินให้ดูนะครับวันนี้ จบลงไปแล้วนะครับ EP ที่13ขอบคุณครับ ไปกันต่อครับยาวไปเลยครับ โอ้ยดูทางเข้าครับดูทางเข้าครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยนะครับ เดินเข้าไปเลยครับ โอ้ย ต้องเดินเข้าไปประมาณสัก1.5 กิโลได้ครับโอ้โห กว่าจะเจอบรรยากาศอันสวยงามนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ สบายสบายอยู่แล้วครับ เดินเข้าไปเลยครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ